สวัสดีครับ คลิปนี้ นายลองจะพาเพื่อนๆพี่ๆมา ทำการ ห่มดินครับ โดยใช้ฟางครับ วันนี้เราจะมาห่มดินครับ เพื่อ รักษาความชื้นและ ให้ ดินเลี้ยงพืชครับ เนื่องจากหน้าแล้งและหน้าหนาว ดินจะแห้งครับ เราจึงต้องมา ห่มดินครับ ครับเราไปดู การห่มดินกันเลยครับ เริ่มจาก เราก็นำฟางนะครับ ที่เหลือจากการทำนานะครับ มาโรยๆรอบต้นไม้ของเรานะครับ โรยให้หนาอย่างน้อยสัก1ฝ่ามือตั้งนะครับ หรือหนายิ่งหนา 40-50 เซนยิ่งดีครับ โรยรอบๆเราจะเอาห่างประมาณเมตร2เมตรก็ได้ครับ โรยไปเรื่อยๆครับ แต่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี่เราจะ ไม่ตรงกลางที่ติดต้นนะครับ ที่ติดกับต้นไม้นะครับ เราจะไม่เอาฟางไปคลุมหมดนะครับ จะเหลือช่องอากาศไว้ครับ เพื่อว่า มันจะ เกิดความร้อนครับ เวลาเรา ใส่มูลสัตว์แล้วก็รดน้ำก็จะเกิดความร้อนครับนี่ครับ เราก็จะ เว้นไว้นะครับ ประมาณห่างประมาณสัก1ฝ่ามือถึง2ฝ่ามือนะครับ เพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับ แล้วก็ เราก็เอา มูลสัตว์นะครับ จะเป็นมูลสัตว์อะไรก็ได้ครับ มาโรยครับข้างบนครับ โรยข้างบน ถ้าใครมีเยอะก็ใส่เยอะก็ได้นะครับ แต่ใส่พอประมาณนะครับ กะเอานะครับกะเอา หรือใครมีน้อยก็ใส่บางๆนะครับโรยไป จนรอบนะครับ จนให้ทั่วฟางเลยก็ได้นะครับ ทั่วฟาง เพราะเวลาเรารดน้ำมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็จะเป็นตัวไปหมัก ฟางนะครับ ให้กลายเป็นปุ๋ยในตัวนะครับ ตัว สร้างจุลินทรีย์ในดินนะครับ เราก็โรยให้รอบๆแล้วครับ ใช้มูลสัตว์มูลไก่มูลวัวมูล ม้ามูลควายก็ได้ครับ ได้หมดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมา ลดราด น้ำหมักนะครับ ก็ใช้ประมาณ1แก้วต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก10 หรือ 20 ลิตรก็ได้ครับ ต่อต้นนะครับ มีเยอะก็ใช้เยอะนะครับ แต่เราก็ใช้ประมาณนี้ครับสัก 20-30 ลิตรครับ ก็ ราดรดในฟางนะครับ บนหน้าฟางนะครับ ราดรดไป ให้ทั่วนะครับ ให้ทั่ว ให้ทั่วให้โดนไอ้ มูลสัตว์ที่เราโรยไว้นะครับ ครับพอเราใส่ไปมันจะเกิดความร้อนนะครับ นี่นะครับเราถึงต้องเว้น ที่ ตรงต้นไม้ไว้ให้มันระบายอากาศนะครับ จากนั้นเราก็สามารถรดน้ำตามได้เลยนะครับ จะทำให้เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับสำหรับการคุมฟางครับ ทำให้ความชื้นอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกติของเราไปได้ทุกวันนะมันจะคุมความชื้นได้นานครับ สำหรับที่ไม่มีน้ำก็สามารถคุมฟางไว้ได้อย่างเดียวได้เลยนะครับ มันก็จะเกิดความชื้นข้างล่างเองนะครับ แล้วก็ จะเกิด จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วดิน ก็จะไปสร้าง อาหารให้กับพืชเองนะครับ ทำให้ต้นไม้สมบูรณ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอ ลาเพื่อนๆพี่ๆไปแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ